สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับชื่อว่า Theotown นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำสิ่งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับคือการสร้างคมนาคมและก็ขยายเมืองนะครับก็เริ่มจากการเข้าบัสกันเลย ก็นี่ครับใช้ City Port เข้าเป็นอุประจำทางดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะดีนะวางที่อื่นดีกว่า ดีไหมตรงนี้มันดูไม่ดูแย่จังเลย ตรงนี้เนี่ย โอเค ได้แล้วเราก็จะไปในเอ่อวัดนะครับแล้วก็จะสร้างเป็น รถนะครับ ต้องทำสิ่งนี้ทุกครั้งเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ลีนที่หลังนะครับ ก็ต้องใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวลองไปดูก่อนครับว่าตรงรถไฟเราสามารถใส่ได้ไหม เดี๋ยวมันได้เออไม่ได้ไปทางหลวงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปใส่เลน ที่เออไปเลือกเลนกันดีกว่าเลยดีกว่า ก็อย่างนี้นะครับ เอาให้หมดเลยดีกว่า กดทุกจุด ก็ ก็เช็คดูก่อนนะครับว่าถ้ามันเสร็จแล้วก็ไปเลย เดี๋ยวถ้ามี ticket พอค่อยไปอัปเกรด ตรงนี้มีปัญหาเยอะมากๆนะนี่ไงมาอีกแล้ว ไม่ค่อยขาดคำเลย ป่วยกันไวมากๆผมขอปรับตั้งค่าเสียงก่อนเดี๋ยวกลัวมันจะไปรบกวนนะ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง พอละ ก็จะป่วยกันบ่อยเกินไปแล้วเนี่ย ต้องสร้างเอ่ออะไรนะสร้างโรงพยาบาลดีกว่า เอาเป็นคลินิกหรือสมอดี วางวางไปก่อนแล้วกัน เอาเอาเอาสมอมาดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะ น่าจะพออีกกว่าอีกไหมเนี่ย นี่ไงมาอีกแก ไม่ทันไรเลย ป่วยกันบ่อยจริงๆ ป่วยบ่อยมากๆเลยกดก็ไม่โดนอะไรนะ มันมันต่ำจังเลยทั้งๆที่เราก็ โรงพยาบาลเยอะนะ หรือว่ามันไกล วางตรงไหนดีแล้วเนี่ย ตรงนี้ละกันนะ นี่แหละตรงนี้แหละแล้วค่อยไปสร้างทางใหม่เอา นั่นไง มาอีกอ่ะ อะไรวะเนี่ย เป็นบ้ากีฬา ไม่ออกกำลังกายกันเลย โอ้โห ต่ำสุดเลยอ่ะ ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ เอาละ ในสุดก็เสร็จสักที แก้โคตรนานเลยนะครับ อืม นี่ผังเมืองให้ดูดีๆมั่ง จากการที่เละไปนาน เฮ้ย เละมานานดิ โทษนะครับ ใช้คำไม่ค่อยถูก อือฮึ สวยขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย โอเค เหมือนผมจะพูดสุภาพไปไหมอ่ะ มัน มันจะดูน่ารำคาญไหม เออ ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ โอเค เยี่ยมยอดถึงสุดยอดแล้ว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีสุดๆแล้วเท่านี้ เดี๋ยวเราแก้ปัญหาตรงนี้สักหน่อยนึงแล้วค่อยจบคลิปเนาะ เอาละครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากจะติชมอะไรก็ติชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ